ห้ามอิจฉากัน เราต้องช่วยเหลือกัน คนที่ได้โบนัสพี่น้องคะ ได้หลาย เขาก็ต้องช่วยเหลือกัน ทุกๆคนส่งสีภาพส่งสีภาพนะคะสีภาพนี่หัวใจจะหาดวงเด้ หัวใจจะต้องหาดวง บ่แม่นกดดวงเดียวก็แล้ว แล้วป่านนี้ เพื่อนๆ กะยังบอกกดให้กันอยู่นะคะไม่รู้ว่าเกิดเพราะว่า ไม่อยากจะสนับสนุนเพื่อนหรือว่าไม่ทิ้งนะคะทิ้งร่องรอยไว้ด้วยการคอมเมนต์นะคะด้วยการคอมเมนต์แต่กี่ย่ายกับว่าเหตุคือการพอย่ายบรูนะคะทีนี้พอเรารู้แล้วเราก็ทำตาไปไล่เพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังค์ฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั้นก็มีนะคะแบบนั้นก็มีอย่าหาทำเขียวสียังไปจังสันล่ะค่ะด้วยความมักง่ายเนาะด้วยความมักง่าย คลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เด้อพี่น้องคะ คือกดหัวใจในรูปภาพให้เพื่อนนะคะควบคู่ไปกับการกดหัวตาไปไล่เพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังค์ฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั้นก็มีนะคะแบบนั้นก็มีอย่าหาทำทำไม ฉันต้องเห็นโฆษณานี้แล้วเลื่อนขึ้นไปอีกค่ะพี่น้องค่ะเลื่อนขึ้นไปแล้วจะเจอคำว่า ใช่ กับไม่ใช่นะคะให้ไปกดคำว่าทำเพราะไม่รู้หรือว่าไม่ทำเพราะขี้เกียจหรือว่าไม่ทำตาไปไล่เพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังค์ฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั้นก็มีนะคะแบบนั้นก็มีอย่าหาทำตาไปไล่เพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังค์ฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั้นก็มีนะคะแบบนั้นก็มีอย่าหาทำคำมากดที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคำว่า โฆษณานี้มีประโยชน์ทุกคนส่งสีภาพส่งสีภาพนะคะสีภาพนี่หัวใจจะหาดวงเด้ หัวใจจะต้องหาดวง บ่แม่นกดดวงเดียวก็แล้ว แล้วอร่อยเขามีน้ำอยู่ในตัวชมพู่นี้นะคะ พี่น้องอย่าลืมค่ะ เมื่อเช้านี้ ห่างไกลเธอนั้นรักยังคงมั่นไฟฝันไม่ไหว นะคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เด้อพี่น้องคะ คือกดหัวใจในรูปภาพให้เพื่อนนะคะควบคู่ไปกับการกดหัวทุกคนส่งสีภาพส่งสีภาพนะคะสีภาพนี่หัวใจจะหาดวงเด้ หัวใจจะต้องหาดวง บ่แม่นกดดวงเดียวก็แล้ว แล้วห่างไกลเธอนั้นรักยังคงมั่นไฟฝันไม่ไหว ได้ดีกันแล้วกันเนาะที่เพิ่นที่โตเอาใจเอาใจใส่ตัวหมูตัวพวกแค่นอนบ่ได้โบนัสหมูได้แต่ยายก็หากดให้หมูเนาะ กดหัวใจให้กันห่างไกลเธอนั้นรักยังคงมั่นไฟฝันไม่ไหว นะแค่ส่งสติ๊กเกอร์ให้ก็ได้นะคะที่คอมเมนต์ขั้นตอนแต่ละรูปยายว่าจะเป็นการดีทิ้งร่องรอยไว้ให้เพื่อนว่าเรามาหาเพื่อนจริงนานแสนนานและไกลแสนไกลไม่นายน้ำใจรักไม่เสื่อมไม่คลายคำมากดที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคำว่า โฆษณานี้มีประโยชน์แต่ย่ายังเหงื่อไหลเลยเหงื่อไหลไกลย้อยนะคะ อุ้ย ชมพู่ยายมันร่วง คนช่วยเหลือกันด้วยการ นะคะ กดหัวใจบ่แม่นกดจังซี่เด้บ่แม่นกดมือเด้ <laughs> บ่แม่นกดจังซี่เด้ป่านนี้ เพื่อนๆ กะยังบ่กดให้กันอยู่นะคะไม่รู้ว่าเกิดเพราะว่า ไม่อยากจะสนับสนุนเพื่อนหรือว่าไม่ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำด้วยใจรัก จะอยู่ได้นาน แล้วเขาก็จะได้คือกันย่ายังเหงื่อไหลเลยเหงื่อไหลไกลย้อยนะคะ อุ้ย ชมพู่ยายมันร่วง ย่ายังเหงื่อไหลเลยเหงื่อไหลไกลย้อยนะคะ อุ้ย ชมพู่ยายมันร่วง ให้จบนะคะหากมีโฆษณาก็ดูโฆษณาให้จบ แล้วกดจุดไข่ปลาสามจุด แล้วไปกดคำว่า คำมากดที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคำว่า โฆษณานี้มีประโยชน์นะต้องคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีเพราะเพื่อนจะรู้ว่าเราได้เข้าไปจริงนะคะบางคนเข้าไปกับไปกดซื่อๆกดแต่สี สลายขาดร้อนพุ่นได้ย้ายกับไปลายปานนั้นตามภาษาคนมักร้องเพลงค่ะพี่น้องค่ะนี่คือตัวตนของยายน้อยนะคะใจสตรีมนะคะกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบ ใจสตรีมนะคะกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบ ตาไปไล่เพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังค์ฉันจะเอาเปรียบเพื่อนจะให้เพื่อนมากดให้ฉันแบบนั้นก็มีนะคะแบบนั้นก็มีอย่าหาทำค่ะจากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องค่ะกดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆใจสตรีมนะคะกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบ เคียงคู่ดวงใจ ไม่ แม้นานเท่าไรเราก็จะรอ ตัวถึงไกลใจอยู่นะคะทิ้งร่องรอยไว้ด้วยการคอมเมนต์นะคะด้วยการคอมเมนต์แต่กี่ย่ายกับว่าเหตุคือการพอย่ายบรูนะคะทีนี้พอเรารู้แล้วเราก็ทำใจสตรีมนะคะกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบ กดหัวใจนะคะกดหัวใจที่เป็นสีแดงๆที่แปลว่ารักเลยนะคะแปลว่ารักเลยเว้าแล้วเว้าอีกเต้าตันย่าเว้าดูใจสตรีมนะคะกดหัวใจเหมือนกันนะคะดูคลิปให้จบ ต้องคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีเพราะเพื่อนจะรู้ว่าเราได้เข้าไปจริงนะคะบางคนเข้าไปกับไปกดซื่อๆกดแต่สีทำเพราะไม่รู้หรือว่าไม่ทำเพราะขี้เกียจหรือว่าไม่ทำเพราะ แล้วแต่นะคะญาติกับบรูคือกัน <laughs> อย่าหาทำเด้อไหนๆก็อยู่มาอยู่ตรงนี้แล้วจะคิดว่าย่านเพิ่นดูเคียงคู่ดวงใจ ไม่ดูว่าอาจจะรู้แล้วแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ก็มีนะคะบางคนทำเป็นเอาหูไปหน้าเอาต้องคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีเพราะเพื่อนจะรู้ว่าเราได้เข้าไปจริงนะคะบางคนเข้าไปกับไปกดซื่อๆกดแต่สีคำมากดที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคำว่า โฆษณานี้มีประโยชน์นานแสนนานและไกลแสนไกลไม่นายน้ำใจรักไม่เสื่อมไม่คลายเข้าไปฟังโคดเพิ่นเบาเนาะเพิ่นบอกว่า ห้ามทุกคนห่างไกลเธอนั้นรักยังคงมั่นใฝ่ฝันไม่ไหว ห้ามอิจฉากันเราต้องช่วยเหลือกัน คนที่ได้โบนัสพี่น้องค่ะ ได้หลาย เขาก็ต้องซอยเหลือกัน ทุกรอยเขามีน้ำอยู่ในตัวชมพู่นี้นะคะ พี่น้องอย่าลืมค่ะ เมื่อเช้านี้ คนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิดค่ะพี่น้องเมื่อรู้แล้วต้องทำนะคะยายถึงมาออกมาบอกกับเพื่อนทุกผู้ทุกคนที่ยังไม่รู้นะคะนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะเท่านี้นะคะคลิปนี้ชมวิดีโอให้ยายให้จบแล้วก็ดูโฆษณาให้ยายจบแล้วก็คอมเมนต์ให้ยายด้วยนะคะขอค่ะจากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องค่ะกดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆเคียงคู่ดวงใจ ไม่ ยายชอบมาเล่นกับชมพู่ เก็บชมพู่มาแล้วลูกหนึ่ง <laughs> ชอบมาเล่นกับชมพู่ค่ะชอบมากเขากินอะไรย่ายังเหงื่อไหลเลยเหงื่อไหลไฟย้อยนะคะ อุ้ย ชมพู่ยายมันร่วง เพราะ แล้วแต่นะคะยายกับบรูคือกัน <laughs> อย่าหาทำเด้อไหนๆก็อยู่มาอยู่ตรงนี้แล้วจะคิดว่าย่านเพิ่นป่านนี้ เพื่อนๆ กะยังบอกกดให้กันอยู่นะคะไม่รู้ว่าเกิดเพราะว่า ไม่อยากจะสนับสนุนเพื่อนหรือว่าไม่ทำกดที่เดิมนะคะมันจะขึ้นคำว่า โฆษณานี้มีประโยชน์นะคะจากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องคะกดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แค่ส่งสติ๊กเกอร์ให้ก็ได้นะคะที่คอมเมนต์ขั้นตอนแต่ละรูปอย่าว่าจะเป็นการดีทิ้งร่องรอยไว้ให้เพื่อนว่าเรามาหาเพื่อนที่คนช่วยเหลือกันด้วยการ นะคะ กดหัวใจบ่แม่นกดจังซี่เด้บ่แม่นกดมือเด้ <laughs> บ่แม่นกดจังซี่เด้คนช่วยเหลือกันด้วยการ นะคะ กดหัวใจบ่แม่นกดจังซี่เด้บ่แม่นกดมือเด้ <laughs> บ่แม่นกดจังซี่เด้ค่ะจากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องค่ะกดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆค่ะจากนั้นเราไปกดหัวใจให้เพื่อนกดหัวใจนะคะพี่น้องค่ะกดหัวใจซึ่งแปลว่ารักนะคะควบคู่กันไปแล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆตาไปไล่เพราะว่าฉันขี้เกียจแต่ฉันก็อยากจะได้ตังค์